ยิปซีคีรติวิวาหวานริมทะเลแต่เจอช็อตไม่คาดฝันทำเขกกรี๊ดลั่นงาน สละโสดเป็นอีกคู่สำหรับยิปซีคีรติมหาพฤกษพงศ์กับแฟนหนุ่มนิโคลัสฮอ หลังคบหาดูใจกันมานานเกือบห้าปีในที่สุดก็ฝ่าอุปสรรคจนมาถึงวันวิวาเริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางโงก อานโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาได้ฉลองกันแบบเรียบง่ายภายในครอบครัวและเพื่อนสนิท ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาได้จัดงานที่ริมทะเลสมุยอีกครั้งตามความฝันของเจ้าสาวยิปซี นอกจากความหวานของบ่าวสาวแล้วในช่วงค่ำของงานปาร์ตี้จังหวะที่คู่บ่าวสาวกำลังตัดเค้กแต่งงานอยู่นั้นกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ ซึ่งคือเค้กแต่งงานคว่ำทำบ่าวสาวตกใจแรงเวอร์และคนทั้งงานต่างพากันกรี๊ดลั่น แต่บ่าวสาวก็ไม่ซีเรียสหยิบเค้กที่คว่ำกินอย่างอร่อย มือเลอะหน้าเลอะ เป็นโมเมนต์ที่ฮาสุดๆ ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ